สวัสดีครับพบกับผมเอไรเดอร์วันนี้จะนำพาท่านผู้ชมไปพบกับรถยนต์ที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้จะเป็นรถรุ่นไหนค่ายอะไรไปรับชมกันได้เลย เมื่อปลายปีที่แล้วได้มีค่ายรถยนต์สตาร์ทอัพเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ มาในนามชื่อว่า Lordstown Motor ซึ่งค่ายนี้จะมุ่งเน้นทำตลาดรถยนต์กระบะพลังงานไฟฟ้าที่อเมริกาโดยเฉพาะ หลังจากนั้นค่ายสตาร์ทอัพหน้าใหม่นี้ก็ได้ทุ่มเทเม็ดเงินก้อนโต เพื่อจะซื้อโรงงานผลิตรถยนต์ของ General Motors ที่ตั้งอยู่ในเมือง Lordstown รัฐโอไฮโอของสหรัฐอเมริกา และล่าสุดทางค่ายได้เผยกระบะรถยนต์พลังงานไฟฟ้าคันแรกของค่ายออกมาให้ชมกันแล้ว มาในนามชื่อว่า Lordstown Endurance รถ Lordstown Endurance นั้นเป็นรถกระบะพลังงานไฟฟ้าที่จะถูกติดตั้งมอเตอร์ถึง 4 ตัวในแต่ละล้อ โดยให้กำลังสูงสุดรวมกันอยู่ที่ 600 แรงม้า สามารถทำอัตราเร่ง 0 ถึง 60 ไมล์ในเวลาแค่ 5.5 วินาที และรถคันนี้มันยังสามารถวิ่งได้ระยะไกลถึง 402 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ ส่วนเรื่องระบบในการชาร์จ ชาร์จแบบธรรมดาใช้เวลา 10 ชั่วโมง ถ้าระบบชาร์จเร็วแบบ fast charge ใช้เวลาแค่ 30-90 นาที ก็สามารถวิ่งได้ไกลถึง 402 กิโลเมตรแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ใกล้จะเป็นความจริงแล้วนะครับ เพราะว่าทาง Lordstown ระบุว่าการจัดเตรียมโรงงานการผลิต ได้ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว และคาดว่าจะพร้อมผลิตในปลายปี 2020 นี้นะครับ เรียกได้ว่าตลาดกระบะพลังงานไฟฟ้าของอเมริกายังดุเดือดมาก เพราะในอนาคตทางเทสลาอย่าง Cybertruck Rivian R1T หรือ GMC Hummer EV และ Ford F150 ที่จะอยู่ในช่วงพัฒนา และจะเปิดตัวออกมาใน 1-2 ปีข้างหน้า ก็ถือว่าเป็นเรื่องอะไรที่น่าดุเดือดของการแข่งขันรถกระบะพลังงานไฟฟ้าในอเมริกาอย่างชัดเจนเลยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ Lordstown Endurance นะครับ ว่าจะทำหน้าที่ได้ดีสักแค่ไหน เมื่อต้องเจอกับการแข่งขันกับค่ายอื่นๆ เราก็ต้องติดตามชมข่าวสารกันต่อไปนะครับผม หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และไม่อยากพลาดข่าวสารก่อนใครก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยล่ะครับ วันนี้กับผมเอเลเดอร์ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ